สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้วันนี้มาเติมน้ำเนาะก็ได้หลายคลิปเลยหลายคลิปเลย ไม่ตัดต่อครับไปนี่แหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูว่าปุ๋ย A กับ B เนี่ย ใส่ตอนไหน ใส่ห่างกันเท่าไหร่ ใส่ติดต่อกันแตกต่างกันยังไงเพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยปุ๋ยแต่ละเจ้าต่างกันเนาะก็มาดูจากประสบการณ์ที่ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะผมจะมาแชร์ให้ฟังว่า เออผมใส่ปุ๋ยแบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้ใส่แบบนี้มันเป็นแบบนี้ก็ไปปรับใช้เอาครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็เริ่มอยากจะทำผักสลัดก็ลองเรียนรู้เอาไปปรับใช้ดูครับในส่วนตรงนี้มันไม่ตายตัวหรอกครับ จริงๆมันก็แค่ปลูกผักแค่นั้นเอง แค่เราปลูกในน้ำบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจบางจุดบางส่วน อ่ะลองมาดูคลิปผมไปปรับใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะ เติมน้ำผมจะเติมน้ำแบบเต็มลังทุกลังเลยนะฮะเวลาผมปลูกผักเนี่ย ผมจะเติมปุ๋ยครั้งเดียว ทีนี้ ปุ๋ยมันมีปุ๋ย A กับปุ๋ย B เนาะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเติมพร้อมกันไปเลย แล้วก็เติมน้ำไม่ต้องคน <laughs> เน้นง่ายอ่ะครับก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ แต่อย่างที่สวนผมเนี่ยผมจะเติมปุ๋ย A กับ B นี่ห่างกันอย่างน้อยหกชั่วโมง แต่จริงๆที่สวนเนี่ยผมจะเติมวันนี้ A พรุ่งนี้ B แต่ถ้าความจริงนะครับวันนี้ A บางทีอีก สองสาม วันก็มีครับมาเติม B ซึ่งถ้าเติมช้ามันมีผลอะไรคือผักมันก็โตช้าแค่นั้นเองครับ ถ้าเติมเร็วรีบเติมผักก็จะโตเร็ว ทีนี้ ถ้าเราเติมปุ๋ย A กับ B เลยเนี่ยพร้อมกันเนี่ย ได้ไหมได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าจากประสบการณ์ผมมันจะแตกต่าง ผมจะเติมผมจะไม่มีการพักน้ำนะไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาน้ำธรรมชาติน้ำบาดาลเลยเนี่ย อันนี้คือ ผมเติมปุ๋ยแล้ว ปุ๋ย A ผมจะเติมปุ๋ย A ห่างจากปุ๋ย B อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เติมห่างกัน ถ้าเติมผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องปุ๋ยนะว่าตัวนั้นมันมีอะไรในนั้นยังไงแบบไหนมั่งมันก็คือธาตุอาหาร แต่ว่ามันอาจจะมีส่วนแยกต่างๆ แต่ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง น้ำผมน้ำประน้ำบาดาลเนาะโอ้ยน้ำน้ำธรรมชาติ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ปุ๋ยมันตกตะกอนอยู่ข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวนะ เออปุ๋ยดินตกตะกอนเนี่ยฮะ วาดเป็นตัวหนังสือเลย เห็นไหมครับ นั่นคือตะกอน เนี่ยวิธีการคือถ้าผมเติมปุ๋ย A ก่อน มันก็จะทำให้พวกตะกอนต่างๆ มันตกลงไปอยู่ก้นน้ำก่อน ก้นก้น ก้นเนี่ย ก้นลังก่อน เพราะเนี่ยน้ำที่ผมผมผมใส่เมื่อกี้มันก็คือน้ำธรรมชาติมันไม่ได้ใสครับดูพอเอามือลงไป <laughs> มือผมหายเลยยังไม่ถึงครึ่งลังเลยเนี่ย หายจ่อย มาเพราะน้ำมันขุ่นมันขุ่นคือมันมีโคลน มันมีโคลนเพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นอะไรเดินไหมฮะนั่นน่ะ มันมีทั้งวัวทั้งควายครับซึ่งวัวมันไม่เล่นน้ำหรอกแต่ควายนี่ลงเต็มน้ำเต็มน้ำเลยตรงนี้น้ำมันก็เลยขุ่น ถ้าบางบางช่วงฤดูฝนบางทีผมทำนาตมตรงเนี้ยพ่อทำนาตม น้ำที่ไหลเข้าผมใช้น้ำตรงถ้าเป็นฤดูฝนผมใช้น้ำในสวน น้ำก็จะขุ่นหนักกว่านี้ครับเหมือนน้ำโคลนเลยพอเราเติมปุ๋ย B ปุ๋ย A ไปเนี่ย มันจะตกตะกอนครับมันจะแยกน้ำกับตะกอน ให้ออกจากกัน ก็เลยใช้เวลาในการเติมปุ๋ย A กับ B ต่างกันผมก็เรียนรู้จากตรงนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ผมนั่นแหละ พอผมเติมแบบนั้นผักผมจะโตกว่าที่ผมเติมปุ๋ยพร้อมกันเลย แต่ด้วยเวลาผมที่น้อยนะผมก็จะเติมวันนี้ปุ๋ย A พรุ่งนี้ B ซะส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น มันก็จะให้ผลที่แตกต่างจากที่เราเติมปุ๋ยพร้อมกันเลย แต่ถ้าเราเติมพร้อมกันถ้าเราคิดแบบง่ายๆอย่างผมคิดแบบพูดแบบแบบไม่เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เนาะ เขาจะแยกปุ๋ย A กับ B มาทำไมในเมื่อเราเติมพร้อมกันได้มันก็น่าคิดนะครับแต่ว่าบางคนก็อาศัยง่ายเติมพร้อมกันเลย แต่ผมว่าถ้าอาศัยง่ายเราเอาวิธีการที่จะอาศัยง่ายแบบนั้นไปใช้กับวิธีอื่นแต่ลอง ปุ๋ยลองใช้เช้ากับเย็นดูหรือไม่ก็วันนี้กับพรุ่งนี้ดู มันจะเห็นผลแตกต่าง แตกต่างกันจากที่เราเคยทำ แต่ถ้าฤดูร้อนเนี่ยกับฤดูหนาวมันก็ต่างกันนะครับเพราะฤดูหนาวมันทำง่ายยังไงผักก็โตปลูกในกระมังในอะไรก็ได้แต่ถ้าฤดูร้อนมันก็จะต่างกันนิดนึงแต่ว่าการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ย ก็ดูเวลาเอาครับว่าถ้าลองใส่ห่างกันอย่างผมทำกับใส่ต่อกันเลยก็อาจจะครึ่งนึงใส่ปุ๋ย A กับ B พร้อมกันอีกครึ่งใส่ห่างกันดูว่ามันต่างกันไหมแต่ว่าตรงเนี้ยปุ๋ยแต่ละเจ้าก็ต่างกันเนาะ ก็ลองไปปรับใช้เอามันอาจจะใช้ได้ในส่วนที่เพื่อนๆใช้อยู่ ก็ลองดูครับ มันจะทำให้ผักเราดีขึ้นกว่าเดิมแต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาปลูกผมจะเติมน้ำแบบเนี้ย เต็มลังเลยเต็มทุกลังเลยเดี๋ยวให้ดู เต็มเลยฮะ เต็มเวลาเราปลูกผักไปเนี่ย อันนี้มันก็จะท่วมฟองน้ำเลยเพราะน้ำผมอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยผมเติมน้ำก่อนปลูกเห็นไหมเนี่ยน้ำกดไปน้ำก็โผล่มาเนี่ยแบบนี้ฮะแล้วเป็นทุกกล่องไหม เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ นี่ให้ดูเลยเนี่ย เวลาผมเติมน้ำปลูกผมเติมแบบนี้แล้วผม ไม่มีการอนุบาลนะสิบสี่วันผมลงกล่องจริงเลยแล้วก็ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายอาจจะแตกต่างกับเพื่อนหลายคนอาจจะใส่หลายครั้งแต่ผมเติมรอบเดียวครับก่อนเก็บขายก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนน้ำหรอกครับ น้ำปุ๋ยอยู่มันก็ช่างมันก็เก็บขายไปเลยครับแค่นั้นเนี่ยผมจะง่ายแบบนั้นจะไม่ง่ายตอนที่ใส่ปุ๋ยพร้อมกันแค่นั้นแหละครับพอใส่ปุ๋ยเสร็จผมทิ้งเลยแต่หน้าร้อนทิ้งเลยก็ยากครับเพราะว่าถ้าร้อนมากๆเราต้องดูผักดีๆครับว่าผักมันกินน้ำเยอะพอกินน้ำกินปุ๋ยเยอะมันลดพอมันลดเราต้องเติม ตรงนั้นไปดูคลิปนะครับว่าวิธีเติมน้ำ ในกล่อง <laughs> วิธีเติมน้ำ ผมน่าจะเขียนชื่อคลิปว่าวิธีเติมน้ำผักสลัดช่วงฤดูร้อนครับไปดูถ้าเพื่อนๆหลายคนหรือบางคนที่มือใหม่ไม่รู้เนาะเห็นน้ำลดอุ้ยลดแล้วเติมเลยเติมเลย ผักตาย เขาไม่มีอากาศหายใจ ถ้าน้ำลดผมพูดคร่าวๆอย่างนี้ครับถ้ายังถ้าไม่ย้อนไปดูคลิป ถ้าน้ำลดเกินเกินครึ่งลัง เพื่อนๆเติมเลย เติมน้ำเปล่าไม่ต้องเติมปุ๋ย เติมให้มันเกินครึ่งลังนิดเดียวพอ ให้มันมีพื้นที่ว่างสักหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำลดเพราะผักมันโต พอผักโตเนี่ยเขาต้องมีอากาศช่องว่างของอากาศในการหายใจด้วย ตรงนั้นสำคัญครับ ก็ไปปรับใช้นะครับ ไม่ยาก อ่ะสำหรับที่นี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่อง เติมปุ๋ย A กับ B ห่างกันกับเติมติดกัน อ่ะแล้วแถมอีกนิดนึง ปลูกแล้วเติมปุ๋ย กับเติมปุ๋ยเสร็จแล้วปลูกแบบไหนได้หมดครับ เติมน้ำเสร็จ ปลูกผักแล้วเติมปุ๋ย A วันนี้พรุ่งนี้ B ได้ หรือเติมปุ๋ย A แล้วปลูกแล้วเติมปุ๋ย B ก็ได้ จะปลูกตอนไหนก็ได้ แต่แค่เติมปุ๋ยให้ห่างกัน อย่างน้อยหกชั่วโมงแค่นั้นผมทำแบบนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำให้มันเต็มตอนปลูกผัก แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไปเลย ก็รอดูน้ำเพราะถ้าหน้าร้อนเนี่ยผักปุ๋ยเอ้ยต้นผักมันจะกินปุ๋ยเยอะ เราก็หมั่นตรวจสอบหมั่นดูแลอ่ะไม่พูดมากแล้วแหละสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ เพราะว่าผมทำผักขายมาหลายปีแล้วก็ ร้อนฝนลมหนาว ผมก็ต้องมีผักส่งร้านอาหารญี่ปุ่น ดังนั้นวิธีการทำของผมอาจจะแตกต่าง อาจจะดูแบบดูดูสภาพ <laughs> แต่ผมก็มีผักขายมีลูกสวนอ่ะแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ